เอาล่ะไปพูดถึงคุณหนูอุ๊งอิ๊งสดิ้งสีนะครับต่อด้วยอะไรนะตุ้งติ้งสดิ้งสี
ค่ะ เออ ตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมก
อ๋อ
<laughs> ต้องมีนามสกุลด้วยสิเดี๋ยวนี้เขามีนามสกุลกลาง
ชื่อคือตุ้งติ้งสดิ้งสีนามสกุลขี้หมาหมกนะครับไปต่างประเทศแบบพิลึกพิลั่น
ขี้หมาหมก ค่ะ อ่ะ
ไม่มีทีมงานติดตามไปนอกจากเอิง
ค่ะเออ
แล้วก็ไม่เอาสื่อไป
ต่อไปเอิงเนี่ยจะเป็นเหมือนใครรู้ป่ะเป็นเหมือนบุญทรงไงกูพูดไม่ได้ <laughs> กูพูดไม่ได้
เอิงเป็นใครก่อน
เอิงเป็นเพื่อนสนิทตอนแรกกูก็คิดว่าเออมันเป็นแฟนกันหรือเปล่าวะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นแฟนกัน
เออมึงเป็นแฟนกันหรือเปล่าวะหรืออะไรแล้วถ้าเกิดมึงไม่มีผัวเนี่ยกูจะบอกเลยอีเอิงเนี่ยเป็นแฟนมึงแน่เลยอะเออก็งงมากเลยอีก็เลยเช็คไปเช็คอ๋ออ๋อเหรอเขาเอาเพื่อนมาเป็นผู้ช่วย
เขาเพื่อนคู่คิดเลย
อ๋อเอาเพื่อนมาเป็นขี้ข้าอ๋อเอาเพื่อนมาเป็นขี้ข้า
ไว้ใจมาก
<laughs> โอ้ยเออแล้วเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือไม่ใช่เป็นเอาเพื่อนมาเป็นบริวาร
รักเพื่อนมาก เป็นบริวารที่เก็บความลับได้ไง
เออ กูพูดไม่ได้ต่อให้กูตุยไปกูก็พูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวบุญส่งไง
มีบุญส่งเป็นบรรพบุรุษ <laughs> ตั้งป้ายไหว้วิญญาณได้เลยนะฮะ
<laughs> โอเคนะ